สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์แฮชแบ็กขนาดเล็กที่ทั้งประหยัดน้ำมัน ขับขี่สนุกและมีดีไซน์ที่โดดเด่น Suzuki Swift 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดคืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม รถรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ความคล่องตัวในเมือง ผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ Swift ก้าวล้ำยิ่งขึ้นในปี 2025 รูปลักษณ์ภายนอกของ Suzuki Swift 2025 ได้รับการปรับโฉมให้มีความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบแถบเพิ่มความเฉียบคมให้ด้านหน้ากระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลายตาข่ายสีดำเงา เสริมความดุดันให้ตัวรถเส้นสายด้านข้างยังคงความโค้งมนที่เป็นเอกลักษณ์ แต่เพิ่มเติมรายละเอียดเล็กๆ เช่นมือจับประตูหลังที่กลับมาอยู่ตำแหน่งปกติไม่ซ่อนเหมือนรุ่นก่อน ทำให้ดูหรูหราและใช้งานสะดวกมากขึ้น ไฟท้าย LED ทรงใหม่มีความทันสมัยและกันชนท้ายก็ถูกปรับให้มีลุคสปอร์ตยิ่งขึ้น โดยรวมแล้วสวิฟท์รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิมอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Swift 2025 มีการออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรูและมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น วัสดุภายในคุณภาพดีขึ้นโดยเฉพาะแดชบอร์ดที่ใช้วัสดุ soft touch ในหอลายจุด หน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาด 9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้สะดวกมาพร้อมระบบนำทางและฟีเจอร์สั่งงานด้วยเสียง หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบผสมระหว่างดิจิตอลกับอนาล็อก ให้ข้อมูลครบถ้วนชัดเจนเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้นทั้งตอนหน้าและตอนหลัง ช่องเก็บของต่างๆ มีให้ใช้หลากหลายตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติควบคุมอุณหภูมิได้แม่นยำ ภายในยังมีพอร์ตชาร์จ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อรองรับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ทางด้านสมรรถนะ Suzuki Swift 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินไมล์ไฮบริดขนาด 1.2 ลิตรที่ผสานการทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Integrated Starter Generator ISG ให้พละกำลังรวมประมาณ 82 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 108 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ให้การขับขี่ที่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมัน ระบบ Mild Hybrid ช่วยให้การออกตัวนุ่มนวลและช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในช่วงรถติดหรือหยุดนิ่ง ประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 23-25 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ระบบช่วงล่าง และการควบคุมพวงมาลัยยังคงความมั่นคงและคล่องตัวในแบบที่สวิฟท์เคยทำได้ดีมาโดยตลอดโดยเฉพาะการเลี้ยวในพื้นที่แคบ หรือการขับขี่ในเมืองจราจรหนาแน่น Suzuki Swift ยังให้ความมั่นใจในการขับขี่บนถนนความเร็วสูงได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงหรือเข้าโค้งที่ความเร็วสูง ในด้านระบบความปลอดภัย Suzuki Swift 2025 ได้ยกระดับด้วยระบบ Suzuki Safety Support ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองหลังรวมถึงเซ็นเซอร์จอดรถรอบคันช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น ทั้งในเมืองและนอกเมืองถุงลมนิรภัยให้มาครบทั้งด้านหน้า ด้านข้างและม่านนิรภัยทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ Suzuki Swift 2025 ยังโดดเด่นในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ครบครัน โดยเฉพาะระบบเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของ Suzuki ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถเปิด ปิดประตูจากระยะไกลหรือแม้กระทั่งหาตำแหน่งรถในลานจอดผ่านสมาร์ทโฟนได้ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานในยุคดิจิทัลได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าระบบต่างๆ เช่น ระบบแสงไฟระบบบล็อกรถ หรือแม้แต่บันทึกข้อมูลการขับขี่เพื่อการประเมินการใช้รถในระยะยาว สำหรับราคาของ Suzuki Swift 2025 ในประเทศไทยคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี โดยราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 599,000 ถึง 689,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ดีในกลุ่มรถแฮชแบ็กไซส์เล็กเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ที่ครบถ้วนคุ้มค่า ในภาพรวม Suzuki Swift 2025 คือรถยนต์แฮชแบ็กที่ยังคงจุดแข็งเรื่องความประหยัด ความคล่องตัวและรูปลักษณ์สปอร์ตทันสมัยพร้อมยกระดับในทุกด้านให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนเมืองในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นคนขับมือใหม่คนที่ต้องการรถคันเล็กไว้ใช้ในเมือง หรือคนที่มองหารถสำรองไว้ในบ้านสวิฟท์ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับทั้งดีไซน์ สมรรถนะและฟังก์ชันที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่าย Suzuki Swift 2025 คือคำตอบที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง เพราะนี่คือหนึ่งในรถเล็กที่ดีที่สุดของปีนี้ และอาจเป็นรถที่เหมาะที่สุดสำหรับคุณ